เจอแล้วครับคิงโดม เรากำลังไปไหนกันพี่
ไปวิ่งเทรลครับ
ย่า
อ่า
เราไปกินข้าวแล้วก็ไปโอ้ผ่านเขาใหญ่ แวะถ่ายรูปเขาใหญ่แป๊บนึง ค่อยไปรับบีฟ แล้วก็
หาที่พักกันไหม
เล่นน้ำ เออหาที่พักก่อนลืมเลย หาที่พักให้ได้แล้วก็เล่นน้ำ
จริงๆบางบางจริงถ้าเกิดเราก่อนเราไปรับ bib ถ้าเกิดเราบังเอิญเจอพวก รีสอร์ทรีสอร์ทเอาไว้พักดูก่อนก็ได้
อืม เรียบร้อยได้ bib เรียบร้อย
ไม่คือผมไม่มากเลยเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็คือ อ่า คืนก่อนที่จะไปวิ่งนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้ หรือที่ภาษานักวิ่งเขาเรียกอะไรนะพี่โดม
คืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์ครับผม
อ่างั้นมาดูกันว่าเราเตรียมอะไรกันบ้างอ่าเรามาดู setup ครับนี่เป็น setup ของผม แล้วนี่เป็น setup ของ King Dome ครับผม มาพี่โดมมารีวิว setup แบบคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างในการวิ่ง trail ครั้งนี้
โอเคตัวแรกก็จะเป็นรองเท้าวิ่งเทรลไฮบริด เนื่องจากว่าเส้นทางจะมีถนนค่อนข้างเยอะ เราจึงเลือกเป็นตัวไฮบริดตัวนี้ ซึ่งน้ำหนักเบา อันนี้เป็นถุงเท้าที่มีการ support ช่วงข้อเท้า กางเกงเทรลและเสื้อวิ่งเทรล อันนี้จะป้องกันการเสียดสีแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยครับ ส่วนนี้ก็คือที่คาดเอว สนามนี้เราเลือกใช้ที่คาดเอว เพราะว่า checkpoint ไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับ ใช้แค่ที่คาดเอวที่บรรจุขวดนิ่มสัก สองร้อยห้าสิบ ซีซี ก็โอเคแล้ว เท่านี้นะครับ ก็จะมี headlamp เท่านี้เลย
โอเคครับแล้ว วันพรุ่งนี้วันวิ่งจริงตอนเจอกันทีตอนตีห้าเริ่มวิ่ง
ได้ จุดปล่อยตัว
ใช่มาดูกันว่า จะรอดหรือจะร่วง
โอเค
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ครับบ๊ายบาย
ไปนอนก่อนบ๊ายบายอันนี้เราก็เป็นเช้าอาทิตย์นะครับผมจากเมื่อคืนที่เราเตรียมของเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราถึงหน้างานแล้ว คนก็เยอะพอสมควร เดี๋ยวเราไปจุดสตาร์ทกันไปครับผม
ด้วย พื้นอาจจะลื่นใช่พื้นอาจจะลื่นวันนี้รองเท้าใหม่ๆที่ซื้อกับบูธไป
ผมทั้งคืนเลยนะครับพี่โดม ไม่ต้องครับ
เออ
โอเคแล้วนี่ก็เป็น
อ่า
หมุนหมุนหมุน
ใกล้เวลาแล้วนะครับพี่โดม
หน้างาน
เหลือประมาณสองนาทีเศษ
จุดปล่อยตัวนะ
สองนาทีเศษๆครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานครับมาที่ซุ้มปล่อยตัวครับ
พร้อมยังพี่โดม
ครับในระดับสี่ สามสองหนึ่ง
ไป
เย้
โอ้ยมืดตึ๊บเลย มาถึง แสงแรกของวัน วิ่งมาได้ ก็แปดโลแล้วครับผม ก็ ยังสนุกอยู่ ยังไม่ได้บาดเจ็บอะไร รับน้ำ checkpoint แรกไปแล้วเมื่อกี้ บอกเลยว่าลองมา แต่ก็อยากให้ซ้อมเยอะๆหน่อยถ้ามา ประมาณนี้มัน บอกไม่ถูก มีฝูงควายด้วยครับผม จริงๆถ้าย้อนกลับมาดูคลิปนี้เหมือนคนบ้านะ คุยตัวเอง วิ่งคนเดียวมันเหงาเว้ย คิงโดมคือ ไปแล้ว ตอนนี้ ลัดสวน ชาวบ้าน เป็นที่เรียบร้อย ไปต่อ ตอนนี้ผ่านจุด checkpoint ที่สอง ไปสักพักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็เหนื่อยที่จะถ่าย อันนี้ สิบห้าโลกว่า อีก เกือบถึงครึ่งทางแล้ว เพิ่งผ่านจุด checkpoint จุดที่สามมาแล้วครับผม ก็คือขาเริ่มตึงนะ ตึงมาก ก็คือวิ่งสลับเดินตอนนี้ ตอนนี้วิ่งมาได้ยี่สิบสามโลแล้ว บันทึกภารกิจเจอฝูงเอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยนแต่ น้องไฟสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน ไปแล้วนะบ๊ายบาย แต่ตอนนี้เหมือน ขาจะไม่รู้สึกอะไรแล้ว รู้สึกแต่ปวดมากๆเจอกันเส้นชัย
ไม่ต้องล้อมริมนะวิ่งตรงกลางมาเลย นั่นแหละจะได้ภาพสวยๆเยี่ยมมาก ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาชายในระยะ สามสิบสี่ กิโลเมตรครับหมายเลข สามสองศูนย์แปด ครับ หมายเลข สามหนึ่งแปดแปด
สิ้นสุด สามสิบสี่จุดห้า โล
ใครรู้ตัว
เป็นไงบ้าง ตึง พี่โดม พี่โดมได้ที่อะไรนะ
เอ่อได้อันดับเจ็ดครับผม
อ่า ได้ตุ๊กตา ผมได้ที่
เสือเผือก
สี่สิบเจ็ดครับผม ผมได้สี่สิบเจ็ด
ใครหิว
จบ
มีใครหิวไหม
เจอกันใหม่ที่สนามไหนดีเดี๋ยวคิดก่อน
คาดว่าจะไม่หิวกันแล้วนะ
เดี๋ยวคิดก่อนเจอกันงานหน้า บ๊ายบาย
น่าจะ อิ่มท้องกันแล้วล่ะ